ความลำบากคือโอกาสทอง หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยไอ้ความลำบากมันจะมาเป็นโอกาสหรือว่าเรื่องที่ดีได้ยังไง เราต้องมองหาความสบายไม่ใช่เหรอ มันก็ใช่ แต่ถ้าเราไม่เจอกับความลำบากเนี่ย เราจะค้นหามองหาหรือว่าดิ้นรนเพื่อจะพาตัวเองไปสุขสบายไหมล่ะ พวกเราทุกคนรู้ไหมว่า คนที่เขาร่ำรวยหรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ย เขามองความลำบากของเขาเป็นโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัว เขาใช้ความลำบากเนี่ยฝึกฝนตัวเขาให้อดทน เข้มแข็ง กล้าหาญ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ล้มเลิกอะไรง่ายๆ และเขาก็ไม่ได้ต้องการให้ความลำบากมันอยู่กับชีวิตเขาไปตลอดชีวิตไง ไม่ว่าวันนี้คุณจะมองความลำบากในชีวิตของคุณว่ามันเป็นยังไงนะ อาจจะมองว่าเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิต มองว่าเป็นเวรกรรม เป็นลิขิตสวรรค์ จะอะไรก็ตามแต่ สุดท้ายแล้วมันก็ได้หล่อหลอมคุณจนเป็นคุณทุกวันนี้ แต่ปุ้ยก็อยากจะบอกกับพวกคุณไว้อย่างหนึ่งว่า มันไม่เกี่ยวเลยนะว่าคุณเนี่ยจะเกิดมาในจุดไหน และมันก็ไม่สำคัญด้วยเนี่ยว่าคุณน่ะจะเป็นใคร มันไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคชะตา มันไม่ใช่ฟ้าลิขิต หรือว่าลิขิตสวรรค์อะไรทั้งนั้น แต่มันเกี่ยวอยู่ที่ตัวคุณ มันอยู่ที่คุณว่าคุณเนี่ยจะเลือกอยู่กับความลำบากแบบนี้ไปตลอดชีวิต หรือว่าเลือกจะใช้มันเป็นทางเดินไปสู่ในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณเลือกได้ ไม่ว่าคุณจะเลือกยังไง คุณก็ไม่ผิด เพราะคุณได้เลือกมันแล้ว รักคุณด้วยหัวใจ ปุ้ยปัง Inspire สวัสดีค่ะ